กล้วยกล้วยกล้วย กล้วยหักมุก ฟักทอง ฟักทองกำลังจะงาม โอ้ยฟักทองกำลังงาม กำลังงามค่ะ โอ้โห ต้นนี้ใหญ่ ต้นนี้ใหญ่มากเลยเนี่ย ต้นนี้ใหญ่มาก กินอะไรละลาย ฮะ กิน โอ้ยนี่ฟักทองค่ะ อร่อยไหม อร่อยไหมลูก ฟักทอง โอ้ยมะกรูด มะกรูดโหระพา โหระพา มะนาว อุ้ยใบโหระพางาม หญ้ารกไปหน่อย กระเจี๊ยบ มะละกอ สะเดากำลังผลัดใบ มะนาว แก่แล้วมั้งเนี่ย สักลูกหนึ่ง กินกับกาแฟดำตอนเช้าๆ ลูกดกมากเลยกล้วยอ่ะ โอ้ยดีกอนี้ ลูกดกมากๆเลย ตะไคร้กินไม่ทัน ตะไคร้กินไม่ทัน